มหารัตนกูฏสูตร ตอนที่ 23 การปฏิบัติโดยไม่ยึดมั่นถือมั่น เจริญพรญาติโยม ผู้ร่วมจาริกในธรรม หลังจากที่เทพธิดาได้แสดงอภินิหาร เปลี่ยนสรีระของนาง และท่านพระสารีบุตรแล้ว นางก็ได้คืนสรีระของทั้งสองให้กลับเป็นดังเดิม มหาสมาคมทั้งปวงต่างทึ่งในปัญญาของนาง บัดนี้นางได้หันไปทางท่านพระสุภูติ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงอันเคารพว่า ท่านผู้เจริญสุภูติ ท่านได้ทูลถามองค์พระศาสดาว่า พระโพธิสัตว์ควรจะปฏิบัติตนเช่นไร จึงจะชื่อว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ข้าพเจ้าจะขอแสดงทัศนะตามสติปัญญาอันน้อยนิด ดูก่อนท่านผู้เจริญ พระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาจะไม่ยึดมั่นถือมั่นนั้น พึงปฏิบัติประหนึ่งว่าตนเองเป็นภาพมายา พึงเห็นว่าการบำเพ็ญบารมีทั้ง6ประการ คือทาน ศีล ขันติ วิริยะ สมาธิ และปัญญา เป็นเพียงการกระทำของนักแสดงมายากล ผู้ที่แสดงบทบาทไปตามเรื่องราว แต่ในใจนั้นรู้ดีว่า ทุกสิ่งเป็นเพียงภาพลวงตา พระโพธิสัตว์ให้ทาน แต่ไม่ยึดมั่นว่ามีผู้ให้ ผู้รับ หรือวัตถุที่ให้ พระโพธิสัตว์รักษาศีล แต่ไม่ยึดมั่นในศีล หรือในความบริสุทธิ์ของตน พระโพธิสัตว์เจริญปัญญา แต่ไม่ยึดมั่นในปัญญาหรือการบรรลุธรรม พระโพธิสัตว์โปรดสรรพสัตว์ แต่เห็นแจ้งว่าสรรพสัตว์นั้น โดยเนื้อแท้แล้วไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงการประชุมกันของขันธ์ห้า การโปรดสัตว์ของพระโพธิสัตว์ จึงเปรียบประดุจเสียงสะท้อนในหุบเขา ที่ตอบรับเสียงร้องเรียก แต่เสียงสะท้อนนั้นว่างเปล่าจากตัวตน พระโพธิสัตว์ปรารถนาพระโพธิญาณ แต่เห็นแจ้งว่าพระโพธิญาณนั้นมิใช่สิ่งที่จะแสวงหาได้จากภายนอก มันคือธรรมชาติดั้งเดิมของจิต ที่ปราศจากทั้งการมาและการไป โดยสรุปแล้ว การปฏิบัติโดยไม่ยึดมั่นถือมั่นนั้น คือการดำรงอยู่ในการกระทำ แต่จิตนั้นว่างเปล่าจากการกระทำ คือการดำรงอยู่ในสังสารวัฏ แต่จิตนั้นไม่แปดเปื้อนด้วยสังสารวัฏ คือการบำเพ็ญบารมีทั้งปวงอย่างเต็มกำลัง แต่ในขณะเดียวกัน ก็ตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีสภาวะดุจความฝัน เมื่อเทพธิดาแสดงธรรมจบลง แผ่นดินก็สั่นสะเทือนหกประการ ทวยเทพโปรยปรายดอกไม้ทิพย์ลงมาสรรเสริญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสแก่ท่านพระสุภูติว่า ดูก่อนสุภูติ เธอเห็นหรือไม่ ธรรมเทศนาของเทพธิดาองค์นี้นั้น ลึกซึ้งเพียงใด ท่านพระสุภูติจึงกราบทูลว่า เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ธรรมเทศนาของนางนั้นลึกซึ้งยิ่งนัก ข้าพระองค์ไม่เคยได้ฟังธรรมที่อธิบายถึงการปฏิบัติ โดยไม่ยึดมั่นถือมั่น ได้แจ่มแจ้งถึงเพียงนี้มาก่อนเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เทพธิดาองค์นี้แท้จริงแล้วคือผู้ใดกันแน่ นางได้บำเพ็ญบารมีมานานเท่าใดแล้ว องค์พระศาสดาจึงทรงเฉลยว่า ดูก่อน สุภูติ เทพธิดาองค์นี้ คือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งได้บรรลุถึงธรรมอันลึกซึ้งแล้ว แต่ด้วยมหากรุณา ท่านจึงได้แสดงองค์ในรูปกายต่างๆ บางครั้งเป็นบุรุษ บางครั้งเป็นสตรี บางครั้งเป็นเทพ บางครั้งเป็นมนุษย์ เพื่อโปรดสรรพสัตว์ตามอัธยาศัย การที่ท่านมาปรากฏกายเป็นเทพธิดาในวันนี้ ก็เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า ปัญญาและการบรรลุธรรมนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ หรือสถานะใด ๆ ทั้งสิ้น เมื่อมหาสมาคมได้ทราบว่า เทพธิดาองค์นั้น คือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ก็บังเกิดความปิติยินดีและเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ต่างก้มลงกราบพระโพธิสัตว์ ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและกรุณาพระองค์นั้น การเดินทางเพื่อชื่นชมอัญมณีเม็ดที่ 7 สุภูติ ปริปริจฉาสูตร ได้จบสิ้นลงแล้ว ในวาระต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมจะเดินทางไปพบกับอัญมณีเม็ดที่ 8 ซึ่งจะนำเราไปสู่เรื่องราวของพระโพธิสัตว์ผู้มีนามว่าสิงห์ และการแสดงธรรมว่าด้วย เสียงบรรลือสีหนาทแห่งสุญญตา ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร